เศรษฐาควงแพทองธารเสริมศักดิ์ชูงานศิลป์ซอฟท์พาวเวอร์ไทย ช่วงค่ำวันที่ 9 ธันวาคม นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานพิธีเปิดงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ ณ หอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงราย อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงรายเมื่อ 9 ธันวาคม โดยนายเสริมศักดิ์ พงษ์พานิช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นผู้รับผิดชอบงาน มีนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นางสาวแพทองธาร ชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ นายเฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ ร่วมเปิดงานและพาชมศิลปะ ภายในห้องศิลป์ร่วมสมัย ณ เมืองเชียงรายด้วยกัน
ในนามรัฐบาล ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ ไทยแดงเบียนเล่เชียงราย 2023
3, 2, 1.